กศน.อำเภอพิบูลรักษ์ ขอนำเสนอ รายงานการประเมินตนเอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ กศน.อำเภอพิบูลรักษ์ ตั้งอยู่ที่เลขที่ สองร้อยยี่สิบห้า หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาวรุจีวรรณ สมจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี มีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบ คน ประกอบด้วย ครูผู้ช่วย หนึ่ง คน ครูอาสาสมัคร หนึ่ง คน ครูกศน.ตำบล ห้า คน ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และพนักงานจ้างเหมาจำนวน สิบสาม คน มีการจัดการศึกษา สาม ประเภทประกอบด้วย หนึ่ง การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง การศึกษาต่อเนื่อง สาม การศึกษาตามอัธยาศัย วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอพิบูลรักษ์ ประชาชนอำเภอพิบูลรักษ์ได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สรุปผลการประเมินตนเองประเภท การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับคุณภาพจากผลการประเมินคุณภาพ จากการประเมินตนเองของสถานศึกษา สามารถสรุปได้ว่า สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลการดำเนินงานร่องรอยและหลักฐานที่สนับสนุนผลการประเมินคุณภาพ ดังนี้ ด้านคุณภาพของผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากผลการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา พบว่าผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถเข้าร่วมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา สามารถผ่านกระบวนการวัดและประเมินผล การทดสอบกลางภาคเรียน ปลายภาคเรียน และการทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต จนมีคุณสมบัติครบถ้วน สามารถจบการศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และจากการติดตามผู้จบหลักสูตร มีผู้จบหลักสูตรเป็นส่วนน้อยที่ได้นำความรู้ไปใช้ในการทำงานหรือศึกษาต่อ ด้านคุณภาพการจัดการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาได้มีการจัดหาสื่อการเรียนการสอนปรับปรุงและพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยการประเมินความรู้พื้นฐานของนักศึกษาแต่ละคน มีการแก้ไขปัญหาโดยการทำวิจัยในชั้นเรียน มีการติดตามผู้เรียนแนะแนวทางการศึกษา มีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น ไลน์ Facebook และแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อติดตามผู้เรียน มีการแจ้งปฏิทินการเรียนรู้ทุกภาคเรียน มีการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ค่ายพัฒนาวิชาการ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักศึกษา จากการดำเนินงานข้างต้น ได้ส่งผลให้ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน หรือ เอ็น เน็ต สถานศึกษามีการประเมินผลการวัดการรู้หนังสือด้านการอ่านและการเขียน ผ่านเกณฑ์ทุกคน ด้านการวัดและประเมินผลปลายภาคเรียน ครูได้ชี้แจงคะแนนในการวัดและประเมินผลระหว่างภาคเรียน ปลายภาคเรียน มีการติดตามให้ผู้เรียนเข้าสอบปลายภาค ผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบทุกภาคเรียน สรุปผลการประเมินตนเองประเภทการศึกษาต่อเนื่อง ระดับคุณภาพจากผลการประเมินคุณภาพ จากการประเมินตนเองของสถานศึกษา สามารถสรุปได้ว่า สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง อยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลการดำเนินงานร่องรอย และหลักฐานที่สนับสนุนผลการประเมินคุณภาพ ดังนี้ ด้านคุณภาพของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานการศึกษาต่อเนื่องของสถานศึกษา พบว่าสถานศึกษามีผู้เรียนจบตามเกณฑ์ทุกหลักสูตรร้อยละหนึ่งร้อย ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ในการประกอบอาชีพและสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านคุณภาพการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษามีการจัดหาและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่มีความหลากหลายเป็นไปตามบริบทและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งสถานศึกษามีหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องจำนวนทั้งหมด สิบแปด หลักสูตร ซึ่งสถานศึกษาสามารถนำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องแต่ละหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้แก่กลุ่มเป้าหมายได้ โดยใช้วิทยากรหรือผู้จัดการเรียนรู้ที่มีความรู้ความสามารถตรงตามหลักสูตร และสามารถจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม และจัดให้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ของแต่ละหลักสูตร ส่งผลให้ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง จบการศึกษาตามหลักสูตรในแต่ละหลักสูตรไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของจำนวนผู้เรียน สรุปผลการประเมินตนเองประเภทการศึกษาตามอัธยาศัย ระดับคุณภาพจากผลการประเมินคุณภาพ จากการประเมินตนเองของสถานศึกษา สามารถสรุปได้ว่า สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย อยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลการดำเนินงานร่องรอยและหลักฐานที่สนับสนุนผลการประเมินคุณภาพ ดังนี้ ด้านคุณภาพของการศึกษาตามอัธยาศัย จากผลการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยของสถานศึกษาพบว่า สถานศึกษามีการดำเนินงานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยทุกกิจกรรม เช่น โครงการส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน นักอ่านคนพัน แอล อาร์ สรุปผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้และทักษะในการเรียนรู้ จากการที่เข้าร่วมโครงการการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย บุคลากรที่จัดกิจกรรมมีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมของสถานศึกษา มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่พร้อมให้บริการ ทำให้ผู้รับบริการมีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านคุณภาพการจัดการเรียนรู้การศึกษาตามอัธยาศัย จัดนิทรรศการในวันสำคัญต่างๆ สถานศึกษาได้มีการจัดหาและพัฒนาสื่อการอ่าน ประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิกนักอ่านในทุกหมู่บ้าน และเผยแพร่ใบความรู้ต่างๆ จากการดำเนินงานข้างต้นพบว่าสมาชิกนักอ่านอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้น ดูได้จากการรายงานผลการบันทึกการอ่าน นวัตกรรมนักอ่านคนพัน แอล อาร์ ทำให้บ้านหนังสือชุมชนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในทุกหมู่บ้าน ด้านคุณภาพการบริหารจัดการของสถานศึกษา สถานศึกษามีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อพิจารณาให้ข้อเสนอแนะก่อนที่จะนำแผนงานโครงการต่างๆ ไปใช้ในการดำเนินงานภายในสถานศึกษา สถานศึกษาสามารถดำเนินงานได้เป็นไปตามแผนปฏิบัติงานประจำปีที่กำหนดไว้ โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และการจัดให้มีการกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานของสถานศึกษาทำให้มีร่องรอยหลักฐานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานจริงของสถานศึกษาดังนี้ แผนงานโครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน คำสั่งมอบหมายงานให้บุคลากรรับผิดชอบงานการศึกษาตามอัธยาศัย ข้อมูลสารสนเทศงานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ชิ้นงาน ผลงาน แบบฝึกประเมินการอ่าน รายงานลิงก์คนพัน แอล อาร์ แบบประเมินความพึงพอใจ รายงานสรุปผลการจัดโครงการการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ขอจบการนำเสนอรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้คณะกรรมการการประเมินตนเองของสถานศึกษา ได้ดำเนินการประเมินคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องตามความเป็นจริงของสถานศึกษา เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งร่วมกันเสนอแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีถัดไป เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ